วันนี้ทีมงาน 4TREE เดินทางมาถึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ รอบๆผมนี่แปลงผักหลายสิบไร่นะครับ ประมาณ 40-50 ไร่ ได้ผลผลิตดีจากการใช้ 4TREE อีกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมรู้จักกับเกษตรกรท่านนี้ครับสวัสดีครับ แนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ผมบุญมา ยอดทอง
น้องที่นั่งข้างๆนี่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนะครับชื่ออะไรเอ่ย
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อใหม่นะคะ เป็นลูกสาวของลุงบุญมาค่ะ
ในพื้นที่ของการเกษตรผักทั้งหมดของที่ครอบครัวนี้ก็ประมาณ50 ไร่
50 ไร่
ก็จะแบ่งเป็นปลูกอะไรบ้างนะครับ มีที่ที่ปลูก
มีถั่วฝักยาว
อ่า
ข้าวโพด
อ่า
ผักชี
อ่า
มะเขือ ล่าสุดนี้มีปลูกกระชาย
อืม กระชายด้วย
กระชายด้วยค่ะ
รู้จัก 4TREE ยังไง
เพิ่งจะเริ่มจะลง แล้วพอดีมีพี่ที่เขาเป็นเซลล์เขามาแนะนำ
อืม ก็คือมานั่นแหละ
ก็เลยได้ทดลองแปลงนี้เลยค่ะ
เริ่มลงก็เริ่มฉีดเลย
ใช่ค่ะ
คนฉีดคือคุณพ่อ
ไม่ค่ะ น้องชายค่ะ
<laughs>
มีคนงานกับน้องชาย
อ๋อช่วยกันฉีดก็คือฉีดทุกอาทิตย์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแปลงที่ไปฉีดที่ประทับใจสุดๆเห็นบอกว่าเป็นแปลงถั่วฝักยาว
ใช่ค่ะ
กี่ไร่นะที่ทำ
ถั่วฝักยาวนี่ก็8 ไร่
8 ไร่ เห็นคุณพ่อบอกว่าหลังจากฉีดแล้วประมาณสักครั้งที่2ครั้งที่3
ใช่
มันแสดงอาการยังไงครับ
ก็เราเห็นผลว่าเริ่มแตกยอดออกดอกตากิ่งจะให้เราเห็น
อืม
ลำต้นก็ สดชื่นขึ้นมา ช่วงใหม่ๆนะยัง ไม่เห็นผลนะ
อืม
ต้องให้ได้7 หรือ 8 วันแล้วคุณดูความแตกต่างแล้วคุณจะเห็น
อืมแล้วพอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นบอกว่าตัวนี้ช่วยในเรื่องของการประหยัดด้วยใช่ไหมประหยัดอะไรบ้างครับ
ทั้งปุ๋ยเคมีทั้งยาที่เราฉีดทั้งหมดเลยอะค่ะ
อืม อืม อ่า
มันประหยัดต่อ ครั้งที่เราใช้นี่คือครึ่งต่อครึ่งเลย
ถ้าเทียบเป็นปุ๋ยชั่วโมงนี้เคยใช้4 ลูกก็เหลือลดลงมา
สองเหลือสองลูกค่ะ
ซองหนึ่งพี่ฉีดกี่ครั้งหมดอะครับ
แบ่งเป็นสองครั้งค่ะหนึ่งซองแบ่งเป็นสองครั้งผสมน้ำต่อครั้งนะคะครั้งหนึ่งผสม800ถึง1,000
อืม อ่า
ลิตร
ก็ประมาณสักครึ่งซองต่อครั้ง
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ใช้มาเท่าที่ทราบก็คือตั้งแต่เมษาตอนนี้พฤษภาแล้วก็น่าจะฉีดไปประมาณสักถ้าผมคำนวณนะประมาณ3 ซอง
ใช่ค่ะประมาณสามซอง
3 ซองซองละ600นะครับท่านผู้ชมก็ประมาณ1,000 กว่าบาทไม่ถึง2,000
1,800 บาท
ประมาณนั้นเนาะก่อนที่จะใช้ 4TREE ในอดีตเนี่ยเคยเก็บค่าเฉลี่ยมันได้เท่าไหร่นะ
400 500 ต่อรอบค่ะ
ต่อรอบ ต่อวันประมาณนั้นเนาะแต่หลังจากใช้
ใช่ค่ะ
4TREE มาสักครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยก็เริ่มเห็นตัวเลขที่มันแตกต่าง
ได้เห็นได้ชัดมากหลังจากใช้
ประมาณ
จากเดิมที่บอกก็คือ400 500 ประมาณนี้แล้วตอนเนี้ยคือเราเก็บหนึ่งวันอะ1
อ่า
ตัน 5ถึงตัน 6ต่อวันนะคะ
ในอดีตที่ไม่เคยใช้ 4T
ใช่ค่ะ
ใช้ปุ๋ย 4 ลูกได้ 400 ยาฆ่าแมลงก็ใช้เต็มเหนียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่พอมาใช้ 4T ลดปุ๋ยไป 50% ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ใช่จาก 400 เป็น 800 นะครับ แต่จาก 400 เพิ่มขึ้นเป็นตัน 5 มันคือผลผลิตเพิ่มขึ้น 200% เลยนะครับ ไม่ใช่แค่ 100% นะ
สองเท่าตัวเลยค่ะ
โอ้โห ราคาชั่วโมงนั้นกี่บาทนะครับ
ตอนนั้นนะคะณตอนนั้นคือ30 บาท
30 บาทครับท่านผู้ชม เอา 30 บาทคูณ 1,500 กิโลต่อวันดูนะครับ ว่าจะเป็นรายได้มหาศาลขนาดไหนนะครับ อันนี้ฝากความประทับใจแนะนำท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าประทับใจอะไร 4T
ที่ก่อนๆมานะไม่เคยประทับใจอย่างนี้มาก่อนเลย
อื
พอได้ใช้ตัวเนี้ยประทับใจมากเลยแหละเพราะว่าได้ผลผลิตสูงสุด
ม อื ม
อย่างงวดที่แล้วใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆไปนะก็ได้ผลเหมือนกันแต่ได้ผลน้อยไม่เหมือนโฟที
อืม
ได้ใช้โฟทีแล้ว โอ้โหบอกว่าต้องร้องว่าโอ้โหเป็นไปได้ยังไง
ครับผมวันนี้ทีมงาน 4T ก็ต้องขออนุญาตลาผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ลดต้นทุนผลผลิตเพิ่ม และเป็นสารอินทรีย์ปลอดภัยกับเกษตรกร 100% วันนี้ทีมงาน 4T ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ